นี่คือรายการคนดีมีสาระ นำเสนอสาระชีวิตด้วยวิธีคิดและวิธีปฏิบัติของคนดีในสังคมทุกชนชั้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่คนไทยทั่วทุกภูมิภาคโดยส่งสัญญาณจากสถานีวิทยุแม่ข่ายมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนไปยังมก.เชียงใหม่มก.ขอนแก่นมก.สงขลา โดยดอนแดนสวรรค์จอมราชันขวัญนภาฟ้าประธาน เมธินีศรีสกุล จิตมหากุศลเทพสากลและจามจุรีไกลฤกษ์พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาโดยประมาณ
สิบหกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวาน และขมคืน สิบหกปีเหมือนสิบหกวัน รักเอ๋ยช่างสั้นไม่ยั่งยืน มีหวานมีชื่นมีคืนมีคม สิบหกปี ที่เธอและฉัน ครองความรักกัน สุขสันต์ สุดเหลือคม อุตส่าห์ถนอมน้ำใจกันมา ไม่เคยนึกว่าจะมาระทม กลายเป็นสวรรค์ลม อกตรมกลัดนอง ไปดีเถิดนะพี่ขออวยพร ให้เจ้าไปดี ลืมสิบหกปีเสียเถิดนะน้อง นึกว่าหลับฝันชั่วพลันเราตื่น ลืมคืนเราสอง ที่ครองความรักกันมาถึง สิบหกปี สิบหกปี แห่งความฝัน ทั้งเธอและฉัน จบเกมรักกัน เพียงนี้ สิบหกวันเหมือนสิบหกเดือน สิบหกเดือนเหมือนสิบหกปี พี่ตรมฤดี เพราะพี่ขาดเธอ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับนี่คือรายการคนดีมีสาระนะครับสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขนนะครับเราฟังกันพร้อมทั่ว ทุกภูมิภาคของประเทศไทย ผมดอนแดนสวรรค์ทำหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ ในช่วงแรกๆช่วงเริ่มต้นที่เรามา ทักทายเป็น มิตรเป็นพันธมิตรเป็นพันธกิจจะเป็นพี่น้องผู้ฟัง จะมาจากค่ายไหนจะมาจากคนคิดอย่างไรก็สุดแท้แต่ อย่าลืมนะครับว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่าน ดำเนินชีวิตในฐานะที่เราเป็นคนในประเทศนี้เป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศที่ถือว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากร แล้วก็เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมที่ดี เป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์อะไรต่างๆหลายอย่างหลายสิ่ง เป็นสิ่งที่ดีซึ่งเราควรจะภาคภูมิใจ โดยเฉพาะในเรื่องของวัฒนธรรม โดยเฉพาะในเรื่องของทรัพยากร โดยเฉพาะในเรื่องของความเป็นคนที่มีเอกลักษณ์จำเพาะไม่เหมือนใคร แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดก็คือว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ มีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีความยาวนาน และ โดยเฉพาะ เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ ว่าพระองค์ท่านนั้นทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของ กษัตริย์โลกเลยทีเดียว เราคนไทยซึ่งอาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินนี้ พึ่งพระ บารมีของพระองค์ เพื่อที่เราจะเป็นคนดี เพื่อที่เราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้รู้ว่า องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั้นมีความรักในพระสกนิกร พระองค์ท่านทรงเสียสละ ตลอด ระยะเวลาที่เราได้รู้ว่าที่นี่ประเทศนี้มีพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีสิ่งที่ดีแล้วเราไม่รักษาสิ่งดีอันนี้ไว้ มันก็จะเป็นสิ่งที่น่าเสียใจ ครั้งหนึ่งเมื่อผมได้มีโอกาสสนทนา กับนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซีย เขาก็ได้เล่าให้ฟังว่า ในประเทศรัสเซียในขณะนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะ เสาะหา เชื้อพระวงศ์ที่จะครองราชย์ต่อไป เพราะว่าประเทศของเขานั้นได้สิ้นสูญ ระบอบกษัตริย์มานานเหลือเกิน นะครับแต่ว่าเขารู้ว่าบัดนี้ระบอบกษัตริย์นั้นมีคุณค่ายิ่งต่อการที่จะนำพาให้ประเทศชาติของเขานั้นไปได้ แต่เขาก็รู้สึกว่าเสียดายและเสียใจ เมื่อสมัยที่เขามีสถาบันอันสำคัญอยู่นั้น ประชาชนในชาติของเขาไม่มีใครพยายามที่จะปกปักรักษาไว้ จนกระทั่งสิ้น ระบบกษัตริย์ของประเทศรัสเซีย แต่มาจุบันปัจจุบันนี้ไม่กี่ปี ทราบมาว่าประเทศรัสเซียก็ได้พบกับ เจ้าชาย องค์หนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ใกล้ชิดเลยทีเดียว แต่เมื่อพบไม่ทันเท่าไหร่เลย เขาก็หาทางที่จะเตรียมอัญเชิญทูลกราบทูลเชิญเพื่อที่จะ ให้เป็นกษัตริย์ของรัสเซียต่อไป แต่ว่าคนรัสเซียโชคไม่ดีครับ เพราะว่า พระองค์นั้นท่านได้สิ้นพระชนเสีย แล้วยังไม่ปรากฏว่าจะหาได้จากที่ใด ตอนนี้คนรัสเซีย กำลังสืบเสาะหาทุกวิถีทาง เพื่อจะให้มีพระมหากษัตริย์ของเขา แล้วเขาก็พูดให้ผมฟังอีกนะครับว่า ในประเทศไทยเรานั้นโชคดี เรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเสียสละ ทรงเสียสละเพื่อประชาชน ไม่มีวันหยุด แม้กระทั่งทรงพระประชวร ก็ทรงเป็นห่วงประชาชน เรามีพระมหากษัตริย์ที่มีพระ เรียกว่า มีที่พักนะครับมีพระราชวัง สวนจิตรลดา สิ่งที่มีมากที่สุดที่นั่นไม่ใช่เป็นโรงงานอุตสาหกรรม แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่ก็คือเรื่องราวของการเกษตร นะครับไม่ว่าจะเป็นแปลงนา ไม่ว่าจะเป็นงานโรงงานแปรรูปนมวัว มาเป็นนมเม็ดหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการเกษตรทั้งหมดเลย แม้กระทั่งเรื่องของการทดสอบค้นคว้าวิจัยต่างๆก็เกิดขึ้นที่นั่น แม้กระทั่งยามประชาชนนั้นประสบกับภาวะแห้งแล้ง ก็มีฝนหลวงพระราชทาน พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ถ้าท่านรักประเทศไทยรักในหลวงด้วยนะครับ อย่ารักประเทศไทยแล้วก็รักเฉพาะนักการเมืองที่ให้ประโยชน์ รักเฉพาะผลประโยชน์ในพื้นที่ที่ท่านอยู่อันนั้นของไม่จริงนะครับ ถ้าท่านรักประเทศไทยรักความเป็นคนไทย ท่านต้องรักในหลวงด้วยนะครับ เพราะว่า ประเทศไทย มีในหลวงครับ ประเทศไทยจะต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ เพราะอย่าเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปคล้อยตามใคร ที่จะหาการปฏิรูป ยุคก้าวใหม่ความเจริญก้าวหน้าของประเทศ ที่มุ่งแต่เฉพาะความมั่งคั่งทางด้านวัตถุ ที่มุ่งแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็น แล้วมาหลอกประชาชนให้หลงเชื่อ แล้วมาบอกว่าถ้าเลือกแล้วจะได้เป็นอย่างนี้เลือกแล้วจะได้เป็นอย่างนี้ ท่านทราบใช่ไหมครับว่าเพราะว่าเรามีคนไทย เรามีนักการเมืองไม่ดี ที่เขาไม่มี แบบอย่างที่ดีแทนที่เขาจะถ่ายทอดความรู้นำพาให้ประชาชนได้รู้ถึงคุณค่าและสำนึกในบุญคุณของแผ่นดิน แต่เขากลับไม่ทำ เมื่อเขากลับไม่ทำ นะครับเท่านั้นยังไม่พอ ด้วยความที่อยากจะได้มามีอำนาจอยากจะเป็นอยากจะมี ก็พยายามปลุกปั่น นำระบอบการปกครองที่ดีนั้นมาทำให้ประชาชนเกิดความไขว้เขว แล้วอะไรเกิดขึ้นล่ะครับท่านผู้ฟัง นั่นก็คือความวุ่นวายปั่นป่วนที่ทำให้สังคมไทยแตกแยก อยู่ในระดับที่ วิกฤตกันเลยทีเดียว พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับ เราเป็นคนไทยอย่าลืมนะครับว่า บรรพบุรุษของท่าน ที่ถ่ายทอดอยู่กันด้วยความรัก และความรักของบิดามารดาปู่ย่าตายาย ที่แสดงความรักต่อกัน อันผลให้เกิดพ่อแม่ของเรามา สืบทอดต่อมาอย่างเรา บุคคลเหล่านั้นล้วนแล้วแต่รักและเคารพ สถาบันอันสำคัญของประเทศ นั่นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ประเทศอื่นเขาจะมีหรือไม่มีช่างเขา ประเทศอเมริกาไม่มีประเทศอื่นมีไม่มีช่างเขาแต่ประเทศเรามีแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาประเทศของเรานั้นไปเปรียบเทียบกับใคร ในยุคหนึ่งที่คอมมิวนิสต์ กำลังรุกรานประเทศไทยเรา ในอดีตเมื่อหลายสิบปีก่อน นะครับ มี ลัทธิหนึ่ง ในกลุ่มที่นิยมเหมาเจ๋อตง ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ในกลุ่มที่นิยมลัทธิมาร์กก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ก็มีกลุ่มคนไทยผู้หลงผิดกลุ่มหนึ่ง ที่ต่อสู้คิดว่าจะปลดแอกประเทศไทย แล้วเขาก็ดั้นด้นไปเรียนวิชาต่างๆนั้นแต่ละประเทศ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยโดยใช้ระบอบคอมมิวนิสต์ ก็เป็นระบอบที่ไม่มีกษัตริย์อยู่แล้ว เป็นระบอบที่ทำลายกษัตริย์อยู่แล้ว แต่ว่าคนไทยคนนี้ เขาได้เขียนหนังสือในการสำนึกในการกลับตัวกลับใจใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเป็นระดับผู้นำสหายอันสำคัญเลยทีเดียว แล้วครั้งหนึ่ง เขาเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ย เกี่ยวกับศาสนาพุทธแล้วเกี่ยวกับระบอบกษัตริย์เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเขาได้ไปอบรมที่ประเทศรัสเซีย แล้วเขาก็ได้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญในทฤษฎีของมาร์กซ์นะครับว่า ท่านคิดอย่างไร เกี่ยวกับระบอบกษัตริย์ของประเทศไทย แล้วก็ศาสนาพุทธในประเทศไทย วัตถุประสงค์เป้าหมายของคนที่ถามนี้ ก็คือเหมือนกับว่าจะไปแหกตาหรือไปทรยศต่อประเทศไทย ให้คนต่างชาติที่คิดว่าเขาเป็นที่ปรึกษาแห่งลัทธิใหญ่ลัทธิมาร์กซ์ในขณะนั้นว่าอ๋อไอสิ่งที่เรามีเนี่ยน่าจะไม่ดีมันต้องมีการปฏิรูปมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง ปรากฏว่าผู้เชี่ยวชาญทฤษฎีมาร์กซ์ของรัสเซีย โซเวียตเนี่ยนะครับเขาตอบมาว่ายังไงครับท่านผู้ฟัง เขาตอบว่า ถ้าข้าพเจ้า สามารถเปลี่ยนได้ ไม่เกี่ยวกับลัทธิมาร์กซ์ ข้าพเจ้าก็จะเลือกนับถือศาสนาพุทธ เพราะศาสนาพุทธนั้นเป็นวิทยาศาสตร์ ศาสนาพุทธพุทธศาสนานั้นเป็นวิทยาศาสตร์สอนให้คนเชื่อในหลักการอย่างเป็นเหตุเป็นผล แล้วศาสนาพุทธนั้นสามารถพึ่งได้ช่วยคนในสังคมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ นั่นคือเขาพูดถึงเรื่องศาสนาพุทธเสร็จแล้วพอเขาพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เขาก็บอกว่า สถาในประเทศไทยนั้นมีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ถือว่าเป็นสถาบันอันเลิศเลอที่สุดของโลกก็ว่าได้ เพราะว่าพระมหากษัตริย์ไทยนั้นทรงเสียสละ ทรงเสียสละเป็นอย่างยิ่งจวบจนปัจจุบันนี้พระองค์ท่านก็ทรงเสียสละและทรงรักประชาชนเพราะฉะนั้นให้ท่านทั้งหลาย เมื่อท่านมีดีอยู่แล้วท่านรักษาไว้ให้ดี มิฉะนั้นทุกวันนี้เราชาวรัสเซีย เรายังมีความเสียใจเพราะเมื่อก่อนเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์แต่เราไม่สามารถรักษาไว้ได้ ดังนั้น ท่านที่เป็นคนไทย ให้ท่านเชื่อเถอะว่าศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาที่ดีมากของโลกศาสนาหนึ่ง แล้วก็เหมาะกับประเทศไทย แล้วสถาบันพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ของท่านนั้น เป็นบุคคลที่น่านับถือน่ายกย่องเป็นอย่างยิ่งถ้าใครอยากจะรู้เรื่องนี้ในรายละเอียดนะครับ ท่านก็สามารถหาอ่านได้ในหนังสือของอาจารย์เทิดภูมิชัยใจดีนะครับคนไทยรักแผ่นดิน นี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เอามาแสดงเป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันว่า เรื่องราวที่ดีๆที่มีอยู่ในประเทศ คนไทยเราอย่ามองข้ามอย่าไปหลงนักการเมืองที่โป้ปดมดเท็จ ใครก็ตามให้ท่านจำหลักไว้นะครับว่า